ลงใต้ไปต่อกันที่จังหวัดปัตตานีค่ะ กอรมนภาคสี่ส่วนหน้าได้จัดกิจกรรมอบรมเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจ กฎหมายความมั่นคงและหลักสิทธิมนุษยชนให้กับเจ้าหน้าที่ที่จังหวัดปัตตานีค่ะ พันเอกเฉลิมชัยสุทธินวลผู้อำนวยการสำนักกฎหมายและสิทธิมนุษยชนกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้านำคณะวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิให้ความรู้ความเข้าใจกฎหมายความมั่นคงและหลักสิทธิมนุษยชนให้กับเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานพื้นที่จังหวัดชายแดนใต้ตามนโยบายของแม่ทัพภาคที่สี่ในฐานะผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่เพื่อให้เจ้าหน้าที่ได้มีความรู้ความเข้าใจในหลักกฎหมายความมั่นคงสามฉบับประกอบด้วยพระราชบัญญัติกฎอัยการศึกพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า พระราชกำหนดการบริหารราชการฉุกเฉินพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด และพระราชบัญญัติการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อให้เกิดความเข้าใจในขั้นตอนการบังคับใช้กฎหมายและการควบคุมตัวผู้ต้องสงสัยและให้สอดคล้องตามหลักสิทธิมนุษยชนสากลป้องกันการร้องเรียนร้องทุกข์กล่าวอ้างว่าเจ้าหน้าที่รัฐกระทำการละเมิดสิทธิมนุษยชนหรืออาจถูกฟ้องดำเนินคดีตามกฎหมาย